สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ ประจำวันที่ 3 มีนาคม 2566 นะครับ วันนี้นะครับ ราคาข้าวเจ้านาปรังนะครับ แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ข้าวหอมปทุมนะครับ ก็มีเพิ่มมาอีกนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะครับ ครับ เริ่มดูที่ข้าวเปลือกเจ้านาปรังนะครับ ปี 2566 นะครับ อันนี้เป็นราคาข้าวแห้งนะครับ ถ้าเป็นข้าวสดนะครับ ความชื้นประมาณสัก 25% นะครับ ก็จะลดลงไปประมาณ 1,200 ถึง 1,300 นะครับ แล้วก็ถ้าความชื้นเยอะกว่านี้ก็ลดลงไปอีกนะครับ ครับ นี่ก็เป็นราคาโดยประมาณนะครับ ครับ มาเริ่มอันดับแรกนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ 9,700 บาท ถึง 9,900 บาท จังหวัดพิจิตร 9,600 บาท ถึง 9,900 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 9,800 บาท ถึง 9,900 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 10,000 บาท จังหวัดพิษณุโลก 9,600 บาท ถึง 9,900 บาท จังหวัดสุโขทัย 9,500 บาท ถึง 10,000 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 10,000 บาท ถึง 10,100 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 9,700 บาท ถึง 9,800 บาท จังหวัดชัยนาท 10,000 บาท ถึง 10,200 บาท จังหวัดอุทัยธานี 9,500 บาท ถึง 9,800 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 10,000 บาท ถึง 10,200 บาท จังหวัดนครปฐม 9,900 บาท ถึง 10,100 บาท จังหวัดลพบุรี 9,800 บาท ถึง 9,900 บาท จังหวัดนครนายก 10,300 บาท มาที่ข้าวหอมมะลินะครับ ปี 2565/66 จังหวัดสุรินทร์ 13,500 บาท ถึง 14,300 บาท จังหวัดนครราชสีมา 14,000 บาท ถึง 14,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,400 บาท ถึง 14,500 บาท จังหวัดเชียงราย 13,000 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 13,800 บาท ถึง 14,400 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 12,500 บาท ถึง 14,000 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 13,500 บาท ถึง 14,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 14,000 บาท ถึง 14,500 บาท จังหวัดยโสธร 13,500 บาท ถึง 14,580 บาท จังหวัดชัยภูมิ 13,000 บาท ถึง 14,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 13,600 บาท ถึง 14,800 บาท จังหวัดนครพนม 14,200 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดขอนแก่น 13,000 บาทถึง 14,200 บาท จังหวัดสกลนคร 13,200 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 13,500 บาทถึง 14,200 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,100 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 13,500 บาทถึง 14,100 บาท จังหวัดหนองคาย 13,100 บาทถึง 13,200 บาท จังหวัดมุกดาหาร 14,000 บาทถึง 14,750 บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาดูข้าวหอมปทุมนะครับ นาปรังปี 66 นะครับ ของปีนี้นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี 11,000 บาทถึง 11,100 บาท จังหวัดลพบุรี 10,000 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดอ่างทอง 9,900 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 10,500 บาท และจังหวัดนครนายก 11,000 บาท มาที่ข้าวเหนียวเมล็ดยาวนะครับ นาปี ปี 2565/66 จังหวัดขอนแก่น 11,500 บาทถึง 12,100 บาท จังหวัดอุดรธานี 11,500 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดสกลนคร 11,500 บาทถึง 12,200 บาท จังหวัดมหาสารคาม 11,000 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดนครพนม 10,800 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 11,800 บาทถึง 12,200 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 11,000 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 11,500 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 12,000 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 11,600 บาท จังหวัดหนองคาย 11,400 บาทถึง 11,700 บาท และจังหวัดมุกดาหาร 11,000 บาทถึง 12,000 บาท วันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับ มาที่ข้าวเหนียวเมล็ดคะนะครับ นาปี ปี 2565/66 จังหวัดอุดรธานี 10,300 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดนครพนม 10,400 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดหนองคาย 10,200 บาทถึง 10,700 บาท จังหวัดลำปาง 11,000 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 8,300 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดมุกดาหาร 8,500 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดแพร่ 11,000 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 11,000 บาทถึง 11,500 บาท และจังหวัดเชียงราย 12,000 บาท วันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับ ครับ นี่ก็เป็นราคาข้าวของวันศุกร์สิ้นสุดสัปดาห์นี้นะครับ ครับ ราคาก็มีข้าวนาปรังเข้ามาหลายจังหวัดแล้วนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ